โอ้ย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 สิ้นโอ้ย โอ้ย
มีอะไร
กูฆ่าศึกโจมตีอะดิ มึงช่วยเฝ้าของให้กูหน่อยได้ไหมวะเดี๋ยวกูขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ไม่อะกูไม่ว่าง
เฮ้ยกูไม่ได้จะให้มึงเฝ้าฟรีๆ อันนี้200 บาทเป็นค่าเฝ้าของให้กู
โอเคก็ได้
โอเคงั้นกูเอาวางไว้ตรงนี้นะ นะ
เออ
อย่าบังอย่าบังเสื้อใหม่
อ๋อ
นะ
งั้นมึงก็เร็วๆหน่อยแล้วกันนะ
ได้งั้นเลย ว้าปวดว่ะ
วันๆไม่ทำอะไรเอาแต่ขอเงินขอเงินอยู่นั่นแหละมึงฟังกูไว้เลยนะเว้ยกูยอมเอาเงินทั้งหมดเนี่ยทิ้งดีกว่าให้คนอย่างมึงใช้เว้ย
เฮ้ยวันนี้โชคดีจังเลยเว้ยอยู่ดีๆก็ได้เงินมาใช้ฟรีๆ เอาเฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะไอ้ซีนที่ช่วยเฝ้ากระเป๋าให้กูอ่ะ เอาแล้วนะกระเป๋ากูอ่ะ
กูทำมันหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่ามาล้อเล่นกันแบบนี้สิวะมึงรู้ไหมในกระเป๋านั้นน่ะมีของสำคัญมากเลยนะเว้ย
กูไม่ได้ล้อเล่นกูทำมันหายจริงๆ
ฮะ มึงทำมันหาย ไม่รู้อะถ้ามึงทำหายอะมึงก็ต้องรับผิดชอบดิวะ
แล้วมึงจะให้กูรับผิดชอบยังไงวะ
รับผิดชอบยังไงงั้นหรือ ก็จ่ายเงินมาไง
แล้วมึงจะให้กูจ่ายเท่าไหร่อ่ะ
มึงรู้ไหมของในกระเป๋านั้นน่ะมันมีมูลค่ารวมๆแล้วทั้งหมดมันมากกว่า 50,000 กว่าบาทเลยนะเว้ยเพราะฉะนั้น มึงต้องจ่ายมาให้กู 50,000 บาท
50,000 เลยเหรอ ไม่อ่ะกูไม่จ่าย
มึงจะจ่ายไม่จ่าย
ไม่จ่าย
ไม่จ่ายใช่ไหมเอามาจะจ่ายไม่จ่าย
ไม่จ่าย
ไม่จ่ายใช่ไหม มึงจ่ายไม่จ่าย
โอ๊ยจ่ายก็จ่าย
ก็แค่นี้
แต่กูไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นนะดิ
มึงไม่มีเยอะใช่ไหมมึงมีเท่าไหร่อ่ะ
10,000
ได้10,000ก็เอามานี่มานี่ทั้งหมดเลยมือถือด้วยเอามา ก็แค่นี้ ดีนะที่มึงยอมจ่ายเนี่ยถ้าไม่ยอมจ่ายกูตบจูบนะ
สวยชิบโป่งเลยว่ะ เงินก็ไม่ได้สักบาทแถมยังโดนเอาโทรศัพท์อีก เอ๊ะเดี๋ยวนะ หรือว่ามันจะเป็นแผนเอาคืนของไอ้จมูกโต ต้องใช่แน่ๆไม่ได้การละพาพวกไปเอาคืนมันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้ว เฮ้ยเพนมึงได้ยินกูปะวะ
เฮ้ยอะไรของพวกมึงวะเนี่ยกูกำลังหลับฝันดีฝันเด่นฝันถึงเดือนฝันถึงดีอยู่เลยอะ
หลับบ้าหลับบออะไรของมึงนี่มึงหมดสติไป3 วัน 3 คืนเชียวนะเว้ย
เฮ้ย พูดไปเล่นน่ะพวกมึงอะอะไรเนี่ย
ไม่เชื่อมึงก็ถามหมอดูดิ
ใช่ครับ ดีนะครับที่เพื่อนคุณมาเห็นน่ะไม่งั้นคุณแย่แน่เลยครับ
แล้วผมเป็นโรคอะไรครับหมอ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ที่แน่ตอนนี้มันกระจายไปทั่วสมองของคุณแล้วครับ
มึงเจ็บปะ
เจ็บดิ
เฮ้ย เจ็บได้ไงวะ ก็กูหยิกหน้าผากมันก็ต้องเจ็บดิวะ เบนซ์มึงยังมีเรื่องอะไรที่มึงเป็นห่วงอีกปะวะ
ไม่มีอ่ะไม่มีก็มีแต่ร้านเนี่ยแหละ ร้านเนี่ยมันเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นเลยนะเว้ยกูไม่อยากให้มาจบที่รุ่นกูอ่ะ มึงช่วยเอาไปดูแลแทนกูหน่อยได้ไหมวะ
ได้ดิอ่ะ มึงเซ็นเลยเดี๋ยวกูดูแลต่อจากมึงเอง
ไปเอากระดาษเอกสารมาจากไหนวะเนี่ย
เอานะเรื่องแบบนี้มันรอไม่ได้เว้ย
โอ้มึงนี่เร็วมากเลยนะ ยังไงก็ รบกวนมึงหน่อยนะเว้ยเพื่อน
โอเคต่อจากนี้มึงก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะไม่ต้องคิดมากทำใจให้สบายล่ะ
เฮียฉันขอคืนของที่ซื้อไปเมื่อเช้าหน่อยสิ
ซื้อไปเมื่อเช้า
ใช่ เพิ่งซื้อไปเมื่อกี่ชั่วโมงนี้เองอะอย่าบอกนะว่าเฮียจะไม่คืนให้อะ
อีซีน
อะไรมึงออกจากร้านไปเลยเบน เซ็นยกร้านให้กูแล้วแหละออกไป
กูเซ็นมึงตอนไหน
เมื่อกี้ไงออกไป